ก่อนเข้าสู่ตอนแรกของซีรีส์ เมื่อ เอ ไอ คิดได้ แต่ไม่เคยใช้ชีวิต เราอยากชวนคุณทบทวนมุมมองสำคัญ ในยุคที่หลายคนเริ่มสงสัยว่า เราจะยังมีที่ยืนในโลกที่ เอ ไอ ทำทุกอย่างได้ดีแค่ไหน ตอนนี้จะพาคุณไปรู้จักคำว่า ภาพฉายแห่งความคิด perception of thinking หรือการที่ เอ ไอ ดูเหมือนฉลาด แต่จริง ๆ แล้วอาจไม่ได้คิดแบบที่มนุษย์คิด แล้วเราจะยังต้องคิดเองไปเพื่ออะไร ถ้า เอ ไอ มันทำได้อยู่แล้ว เมื่อไม่กี่เดือนก่อน มีโฆษณาของ The Economist ที่เรียกเสียงฮือฮาในวงกว้าง มันเป็นโปสเตอร์สีแดงสด มีคำพูดเพียงหนึ่งประโยค Make เอ ไอ worried you're gonna take its job หรือแปลว่าทำให้ เอ ไอ กลัวว่าคุณจะมาแย่งงานมัน ในยุคที่ข่าวเต็มไปด้วยความกลัวว่า เอ ไอ จะมาแย่งงานเรา นี่คือประโยคที่หักมุม เปลี่ยนบทสนทนา และมันไม่ใช่แค่โฆษณา แต่มันคือคำถามเชิงปรัชญา อะไรคือสิ่งที่ทำให้มนุษย์ยังไม่ถูกแทนที่ ตัวอย่างจากโลกจริง ลองนึกภาพสายอาชีพที่หลายคนคุ้นเคยอย่างเช่น พนักงานเขียนคอนเทนต์ นักออกแบบ Presentation นักวางแผนการตลาด นักเรียนฝึกงานที่เริ่มต้นทำงานครั้งแรก หลายคนในสายอาชีพเหล่านี้เริ่มรู้สึกว่า Generative เอ ไอ เช่น ChatGPT Claude Midjourney หรือ Copilot สามารถทำหน้าที่แทนได้หลายอย่าง จากที่เมื่อก่อนต้องนั่งคิดหัวข้อ เขียนเรียงความ ออกแบบ mood board หรือคิดคำโปรยโฆษณา วันนี้แค่ใส่ prompt ดีๆ เราอาจได้ผลลัพธ์ที่ดูเหมือนผ่านกระบวนการคิดมาแล้วหลายชั้น แต่นี่แหละคือสิ่งที่เรียกว่า perception of thinking เอ ไอ ไม่ได้คิด มันเพียงดูเหมือนว่าได้คิด เปรียบเทียบเพื่อให้เห็นภาพ ลองนึกถึงนักเรียนคนหนึ่งที่ต้องเขียนเรียงความส่งอาจารย์ ถ้าเขาใช้ เอ ไอ ช่วยสรุป ร่าง ตกแต่งภาษาจนเสร็จ แล้วกดส่งเลย โดยที่ไม่ได้คิด ไม่ได้ใส่ประสบการณ์หรือมุมมองของตัวเอง แม้งานนั้นจะผ่าน แต่ก็ไม่สะท้อนตัวตน ไม่ฝึกกระบวนการคิด ไม่ได้เรียนรู้เลย ในสายตาคนภายนอก มันดูเหมือนว่า เขาคิดเก่ง แต่มันคือมายาภาพของความคิด Illusion of Thinking และงานประเภทนี้แหละที่จะถูกแทนที่ก่อน เพราะมันไม่ต้องใช้ชีวิตจริง ไม่ต้องเข้าใจมนุษย์ ไม่ต้องมีประสบการณ์ แต่งานที่ดูเหมือนคิดก็เพียงพอสำหรับองค์กรจำนวนมาก ลองมองโลกการทำงานในปัจจุบัน มีหลายตำแหน่งที่ถูกวัดผลจากความลื่นไหลของการสื่อสาร ไม่ใช่ความลึกของการเข้าใจ เช่น สไลด์ต้องสวย ข้อความต้องดูฉลาด รายงานต้องสรุปดี คำตอบต้องมีน้ำเสียงของมืออาชีพ ทุกสิ่งนี้คือรูปแบบที่สามารถเรียนรู้ได้จากข้อมูลจำนวนมหาศาล เอ ไอ ทำได้ดี เพราะมันรู้ว่าภาษามนุษย์ควรฟังดูยังไง แต่สิ่งที่มันไม่มีคือ ความลังเล ความกลัว ความหวัง ความเจ็บปวด และความไม่แน่ใจ ทุกสิ่งนั้นเป็นประสบการณ์ผ่านชีวิตที่มนุษย์เท่านั้นมี บทสรุป การที่ เอ ไอ สร้างภาพฉายแห่งความคิดได้ดีขึ้นเรื่อยๆ ไม่ได้แปลว่าเราต้องหยุดคิด แต่แปลว่าเรายิ่งต้องคิดให้ลึกกว่าที่ เอ ไอ ทำได้ ต้องใส่ความเป็นมนุษย์ของเราเข้าไปในทุกงาน เพราะถ้าเราทำได้แค่สิ่งที่ เอ ไอ ก็ทำได้ สุดท้ายแล้วใครกันแน่จะถูกแทนที่ ในตอนหน้าเราจะพาคุณไปสู่คำว่า Lived Experience ทำไมประสบการณ์ที่ไม่อยู่ในหนังสือ หรือไม่เคยถูกเก็บใน Database กลับเป็นสิ่งที่ทำให้มนุษย์ยังยืนอยู่ได้อย่างมั่นคง ในวันที่โลกเปลี่ยนเร็วเกินคาด อย่าลืม เอ ไอ มีภาพฉายของความคิด แต่มนุษย์มีการใช้ชีวิตจริง ในตอนที่แล้วเราชวนคุณตั้งคำถามว่า เอ ไอ ที่ดูเหมือนคิด มันคิดจริงหรือไม่ และเราพบว่าสิ่งที่ Generative เอ ไอ สร้างขึ้น คือ ภาพฉายแห่งความคิด ไม่ใช่กระบวนการคิดแบบมีเจตจำนง หรือผ่านการมีชีวิต วันนี้เราจะไปไกลกว่านั้น พาเข้าสู่สิ่งที่ เอ ไอ ไม่มีวันเลียนแบบได้ สิ่งที่ทำให้มนุษย์เป็นมนุษย์อย่างแท้จริง นั่นคือ Lived Experience ประสบการณ์ที่ได้มาจากการอยู่ตรงนั้นจริง ๆ คุณเคยมีประสบการณ์แบบนี้ไหม คุณนั่งอยู่ในวงประชุม มีเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งบอกว่า โอเคค่ะ น้ำเสียงของเธอไม่ได้แปลว่าตกลงจริงๆ เธอพูดสั้น ห้วน เบือนหน้า ไม่สบตา คุณรู้ทันทีว่าเธอไม่เห็นด้วย แม้จะไม่ได้พูดตรงๆ นั่นแหละคือ Lived Experience คุณไม่ได้อ้างอิงจากตำรา ไม่ต้องให้ระบบวิเคราะห์สีหน้าบอก คุณรู้จากชีวิตจริง จากประสบการณ์นับครั้งไม่ถ้วนที่คุณเคยเจอมนุษย์อื่น คุณเข้าใจความเงียบ ความลังเล น้ำเสียงที่เปลี่ยนไปเล็กน้อย ยกตัวอย่างจากการทำงานอีเวนต์ ทีมหนึ่งจัดงานประชุมใหญ่ที่ต่างจังหวัด หลังจบงานมีการถ่ายภาพขึ้น Facebook วิดีโอ recap สวยงาม แต่หัวหน้าทีมคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่า ดีแล้วที่เราไปดูของจริง มันต่างกันเยอะเลยนะ เห็นด้วยตาเนื้อมันบอกอะไรได้อีกเยอะ ใช่ครับคำว่าตาเนื้อสำคัญมาก เพราะในโลกที่ข้อมูลเต็มมือ ภาพถ่าย วิดีโอ สไลด์ ถูกจัดแต่งอย่างไร้ที่ติ เรากำลังลืมสิ่งสำคัญ ความรู้ที่ไม่อยู่ในไฟล์ ความรู้ที่มาจากการอยู่ตรงนั้นจริง ๆ เราสัมผัสบรรยากาศได้ เรารู้ว่าผู้เข้าร่วมเหนื่อยไหม เสียงในห้องหนักหรือเบา เรารู้ว่าการ present สไลด์นั้นดีหรือแค่ดูดีเฉยๆ และทั้งหมดนั้น เอ ไอ ไม่มีวันรับรู้ Lived Experience สร้างอะไร มันสร้างสิ่งที่ตำราเขียนไม่ได้ เช่น การตัดสินใจภายใต้ความไม่แน่นอน การรับรู้พลังงานของห้อง การเข้าใจภาษากาย ความเงียบ หรือคำที่ไม่ได้พูด การรู้โดยไม่รู้ตัวว่าอะไรพอดีและอะไรเกินไป Lived Experience ไม่ใช่แค่เรื่องอายุหรือผ่านอะไรมาเยอะ แต่มันคือการมีสติรู้ตัวระหว่างการใช้ชีวิต บางคนอายุ สี่สิบ แต่ทำงานแบบ autopilot อาจมีน้อยกว่าเด็กอายุ ยี่สิบห้า ที่ตั้งคำถามกับทุกสิ่ง และใส่ใจในทุกประสบการณ์ที่ได้เจอ แล้วทำไม เอ ไอ ถึงไม่มี Lived Experience เพราะ เอ ไอ ไม่มีร่างกาย มันไม่มีการเจอคนจริง ไม่มีการยิ้มเพราะดีใจ หรือสะดุ้งเพราะตกใจ ไม่มีการกอดใครตอนเขาร้องไห้ ไม่มีการลังเลเพราะกลัวทำให้ใครผิดหวัง มันไม่มีเจตจำนง ไม่มีการเฝ้ารอ ไม่มีการผิดหวัง เอ ไอ รู้ข้อมูล แต่มนุษย์รู้สึก ความรู้ที่ลึกที่สุดของมนุษย์ ไม่ได้มาเพราะเราอ่านเยอะหรือดูเยอะ แต่มาเพราะเราอยู่ตรงนั้นจริง ๆ เจ็บจริง รักจริง ล้มเหลวจริง และทั้งหมดนั้นสะสมเป็นประสบการณ์ที่ไม่มีในฐานข้อมูลไหน ตอนหน้าเราจะพาคุณไปลึกขึ้นอีก เจาะแนวคิด สาม ปริศนาใหญ่ที่อธิบายว่าทำไม เอ ไอ ถึงฉลาดในเรื่องยาก แต่กลับไม่เข้าใจเรื่องง่ายๆของมนุษย์ และทำไมมนุษย์จึงรู้มากกว่าที่พูดได้อยู่เสมอ อย่าลืม เอ ไอ อาจเรียนรู้จากข้อมูลได้เร็ว แต่มนุษย์เรียนรู้จากการมีชีวิต แม้จะช้าแต่ลึกกว่าเสมอ ตอนที่แล้วเราพูดถึงสิ่งที่ เอ ไอ ไม่มีวันลอกเลียนได้ นั่นคือ ประสบการณ์ผ่านชีวิตหรือ Life Experience ประสบการณ์ที่ฝังอยู่ในเนื้อหนังของมนุษย์ ไม่ใช่แค่บันทึกอยู่ในฐานข้อมูล แต่วันนี้เราจะไปไกลกว่านั้นอีกระดับ เพราะแม้แต่มนุษย์เองก็ยังไม่สามารถพูดออกมาได้หมดทุกอย่างที่เรารู้ และสิ่งนั้นเองคือขอบเขตสุดท้ายของความเข้าใจที่ เอ ไอ ยังเข้าไม่ถึง เคยไหม เวลาทำอะไรบางอย่าง แล้วมีคนมาถามว่า เธอรู้ได้ยังไงนะ คุณตอบไปว่า ก็ไม่รู้สิ แค่รู้สึกว่าควรทำแบบนี้ หรืออีกกรณีหนึ่ง คุณเห็นเพื่อนกำลังจะเลือกงานใหม่ คุณไม่ได้มีข้อมูลที่แน่ชัด แต่คุณรู้สึกว่าทางเลือกนั้นมันไม่ใช่ คุณพูดไม่ออกว่าทำไม แต่คุณแค่รู้สึกว่าไม่ดี สิ่งนี้แหละที่เรียกว่า ความรู้ที่พูดไม่ได้ หรือ tacit knowledge มันเป็นองค์ความรู้ที่ลึกแต่ซ่อนอยู่ และหลายครั้งแม้แต่เจ้าตัวก็อธิบายไม่ได้ว่ามาจากไหน Polanyi's Paradox เรารู้มากกว่าที่บอกได้ นักปรัชญาไมเคิลโพลันยีเคยกล่าวไว้ว่า We can know more than we can tell แปลว่า เราสามารถรู้มากกว่าสิ่งที่เราสามารถอธิบายได้ นี่ไม่ใช่คำพูดลอยๆ แต่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นทุกวันในชีวิตจริง ตัวอย่างชัดๆ คือ นักดนตรีที่รู้สึกจังหวะ พ่อครัวที่กะได้โดยไม่ต้องชั่ง คนขับรถที่เบรกได้ทัน ทั้งที่ไม่เห็นเหตุการณ์ล่วงหน้า หรือแม้แต่ครูที่รู้ว่านักเรียนคนนี้ไม่เข้าใจ แม้เขาจะพยักหน้าอยู่ก็ตาม เอ ไอ ไม่มีความสามารถแบบนี้ เพราะมันรู้เฉพาะสิ่งที่เราสอนมันให้รู้ได้ Moravec's Paradox ฉลาดแบบกลับหัวกลับหาง อีกแนวคิดที่ชวนสะดุดคือ Moravec's Paradox มันคือความย้อนแย้งที่บอกว่า เอ ไอ กลับเก่งในสิ่งที่มนุษย์มองว่ายาก เช่น วิเคราะห์ข้อมูลเชิงซ้อน เล่นหมากรุกระดับโลก เขียนโค้ดหรือแต่งกลอนในสไตล์เชคสเปียร์ แต่ในขณะเดียวกัน เอ ไอ กลับห่วยในสิ่งที่มนุษย์มองว่าง่าย เช่น เดินผ่านประตู จับของไม่ให้หล่น เข้าใจน้ำเสียงประชดประชัน หรือแค่รู้ว่าใครในห้องเงียบเพราะไม่พอใจ เพราะสิ่งที่ดูง่ายเหล่านี้ล้วนต้องใช้ร่างกาย plus สัญชาตญาณ plus ประสบการณ์สะสมที่ไม่มีชื่อเรียก ลองดูโลกของ Influencer Content Creator หรือแม้แต่สาย ยู เอ็กซ์ ยู ไอ บางคนไม่ได้มีดีกรีจากมหาวิทยาลัยดัง ไม่ได้มีประสบการณ์เป็น สิบ ปี แต่พวกเขารู้ว่าควรพูดแบบไหน ภาพแบบไหน ปล่อยโพสต์เวลาไหน คนอื่นถามว่ารู้ได้ไง เขาก็ตอบเพียงว่าก็ทำบ่อยๆ แล้วรู้สึก นั่นแหละ tacit knowledge มันไม่ใช่การคำนวณ แต่มาจากการจับ pattern plus ใส่หัวใจลงไปในทุกครั้งที่ทำ เอ ไอ อาจรู้จัก pattern จากข้อมูล แต่มนุษย์รู้จัก pattern จากการใช้ชีวิต และนั่นคือเหตุผลที่ เอ ไอ ยังไม่สามารถรู้อย่างที่เรารู้ได้ง่าย ๆ มนุษย์คือสิ่งมีชีวิตที่สามารถรู้บางอย่าง โดยไม่รู้ตัวว่ารู้มาได้ยังไง และ เอ ไอ ยังไม่มีเครื่องมือวัดสิ่งนี้ เพราะมันคือความรู้ที่ไม่มีชื่อ ไม่มีสูตร ไม่มีคำสั่ง ในตอนต่อไปตอนสุดท้ายของซีรีส์นี้ เราจะพูดถึงขีดเส้นของการใช้ เอ ไอ ในวันที่มันช่วยเราได้ทุกอย่าง เราควรปล่อยให้มันคิดแทนเราหรือไม่ หรือเราควรยืนยันความเป็นมนุษย์ด้วยการใช้ชีวิตให้รู้สึกกว่าที่เคย แล้วพบกันในตอนสุดท้ายของ DeepThink จะให้ เอ ไอ ช่วยคิด หรือให้มันกลืนตัวตนของเราไปทีละนิด สามตอนที่ผ่านมา เราชวนกันตั้งคำถามว่า เอ ไอ คิดได้จริงหรือไม่ แล้วอะไรคือสิ่งที่มนุษย์ยังมีเหนือกว่า เราพูดถึงภาพฉายแห่งความคิด เราสำรวจ Lived Experience และเราสะท้อนถึงความรู้ที่มนุษย์เองยังพูดออกมาไม่ได้ Tacit Knowledge วันนี้เรามาถึงตอนสุดท้ายของซีรีส์ และนี่อาจเป็นคำถามสำคัญที่สุด เราควรใช้ เอ ไอ อย่างไร เพื่อไม่ให้เรากลายเป็นเพียงตัวประกอบบนเวทีที่ เอ ไอ เขียนบทให้ ลองนึกถึงเช้าวันธรรมดาวันหนึ่ง คุณตื่นขึ้นมา มือถือสั่นเบาๆ บอกว่าวันนี้มีประชุมกี่โมง เอ ไอ สรุปข่าวมาให้คุณแล้ว พร้อมแนะนำเมนูอาหารที่สุขภาพดีตามเทรนด์ และเตรียม list ของงานเร่งด่วนเรียบร้อย ก่อนที่คุณจะทันได้คิดอะไรสักอย่าง ดูเหมือนเป็นความสะดวก แต่คุณยังไม่ได้คิดอะไรด้วยตัวเองเลย หลายคนอาจคุ้นเคยกับความรู้สึกแบบนี้ โดยเฉพาะในวงการที่ใช้ Creative หรือ Content คุณลองขอให้ เอ ไอ สร้างแคปชั่น ขอไอเดียโพสต์ ขอร่างบทความ แล้วคุณก็เลือกอันที่ดีที่สุด โดยไม่ได้ตั้งคำถาม ผลลัพธ์คือ งานดูดี แต่ไม่มีตัวคุณอยู่ในนั้น คุณไม่ได้แค่ใช้ เอ ไอ แต่คุณเริ่มคิดแทนด้วยมันไปทีละน้อย เอ ไอ ไม่ได้ผิด มันคือเครื่องมือที่น่าทึ่ง มันช่วยเราประหยัดเวลา สรุปข้อมูล ร่างไอเดีย แต่ปัญหาคือ เราเริ่มใช้มันโดยไม่คิด เราหยุดตั้งคำถาม เราหยุดกลั่นจากประสบการณ์ของตัวเอง เราหยุดฟังเสียงข้างใน บทความจาก เอ ไอ มักลื่นไหล แต่เรียบเกินไป คล้ายผิวพลาสติก สวย เรียบแต่เย็นชา บทความจากมนุษย์ อาจสะดุด อาจไม่สมบูรณ์ แต่มีน้ำหนักของประสบการณ์จริง มีความไม่เป๊ะที่ทำให้รู้ว่า มนุษย์เขียนสิ่งนี้ด้วยหัวใจ ในโลกที่ เอ ไอ ทำได้ทุกอย่าง คำถามไม่ใช่เราจะตามให้ทันไหม แต่คือเราจะยังเป็นมนุษย์อยู่ได้แค่ไหน สิ่งที่เปลี่ยนโลกไม่ใช่ภาพฉายแห่งความคิด แต่คือความคิดที่เกิดจากชีวิตที่ได้อยู่จริง ๆ ใช้ เอ ไอ เพื่อเริ่มต้น แต่จงใช้หัวใจของตัวเองเพื่อจบสิ่งสำคัญ ขอบคุณที่อยู่กับเราตลอด สี่ ตอนในซีรีส์ เมื่อ เอ ไอ คิดได้แต่ไม่เคยใช้ชีวิต ขอให้พอดแคสต์ชุดนี้เป็นพื้นที่ให้คุณหันกลับมาทบทวนว่า ในโลกที่เร็วขึ้นทุกวัน ง่ายขึ้นทุกนาที คุณยังอยากคิดให้ช้ากับบางเรื่องไหม คุณยังอยากเจ็บเองบ้างไหม เพื่อให้รู้ว่าความเข้าใจแท้จริงไม่ใช่แค่คำอธิบาย แต่คือสิ่งที่ต้องใช้ชีวิตเท่านั้นถึงจะรู้ได้ DeepThink Podcast ขอให้คุณยังคงเป็นมนุษย์ ท่ามกลางเสียงรบเร้าของเครื่องจักรที่คิดแทนได้ทุกอย่าง